ทำไมต้องเลือกแบรนด์ล็อกซี่สตาร์ Green Beauty รักโลก วัตถุดิบธรรมชาติ ส่วนใหญ่มาจากธรรมชาติ ปราศจากสารเคมีอันตราย ช่วยลดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม บรรจุภัณฑ์เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม ใช้บรรจุภัณฑ์ที่ย่อยสลายได้ง่าย หรือสามารถนำกลับมาใช้ใหม่ได้ กระบวนการผลิตที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม ใช้พลังงานสะอาด และลดการปล่อยมลพิษ Why choose Loccistar Green Beauty? Because we believe in beauty with a conscience. Our products are crafted with nature in mind, using organic ingredients and eco-friendly packaging. When you choose Loccistar, you're not just choosing a product, you're choosing a lifestyle that's kind to both you and the planet. รักผู้บริโภค ปลอดภัยผ่านการตรวจสอบคุณภาพอย่างเข้มงวด มีมาตรฐานสากล มีประสิทธิภาพ ผลิตภัณฑ์ได้รับการวิจัยและพัฒนาอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้ได้ผลลัพธ์ที่ดีที่สุด ใส่ใจผู้บริโภค มีทีมงานคอยให้คำปรึกษาและดูแลลูกค้าอย่างใกล้ชิด ความสุขเมื่อคุณได้บริโภคผลิตภัณฑ์ที่ได้จากธรรมชาติ และมั่นใจในความปลอดภัย คุณจะรู้สึกสบายใจและมีความสุข ความมั่นใจการเลือกผลิตภัณฑ์จากแบรนด์ที่ใส่ใจสิ่งแวดล้อมและผู้บริโภคทำให้คุณมั่นใจได้ว่าคุณกำลังเลือก สิ่งที่ดีที่สุดให้กับตัวเองและโลก Experience the luxury of natural skincare that nourishes your skin and soothes your soul. Our products are formulated with pure, organic ingredients and are gentle on your skin and the environment. Beauty with a Conscience เหมาะกับผู้ที่อยากมีผิวขาวกระจ่างใส ผู้ที่มีผิวดำกรรมพันธุ์ เหมาะสำหรับผู้หญิงเอเชีย